เอาอย่าโซทอนใจคำพูดยิ่งน้ำตาไหล ไปเดินเคียงอายปีกายงานบุญบั้งไฟวิมานส่วนแทน แขนเบิ่งองค์ยาคงคันธาแต่บ่เห็นแฟนอยากผูกหัวใจใส่บังไฟแสนโอ่งลงดินแกน เด ใจ พังพา ร้อยถ่ายอีกแล้ว
แต่ว่าเมื่อยว่าอย่างเนาะ ก็ไปปิดฝาเลย ใช้ทานจะกอด แต่ละคืนใช้ทานก็สามก่อน โอ้ย ไป
ก่อนบุญเดินหกน้ำฝนตกทำคืนน้องได้ยืนสะอื้นเจ้าจึงจืดแล้วค่ะแค่น้องบ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอบ่รู้โตนน้องบ่เดี๋ยวผู้ต่อแต่ละลอลอลอ เดี๋ยวเบิ่งคนห้องเสียงชั่วจุดบังไฟแสนน้องได้ยืนของเย็นในเบิดแผ่นพื้นก้อนที่ฟ้า มันเสือบ่ได้สร้างผู้สายอ่อนคำว่าจาสัตว์แม่น้ำข้างหน้าก็สัญญาให้เอาคือตาม เสียงดังตัง ดังตัง ดังตังทะละวาดังตังอีมาลุมบุฟังคนหนึ่งสนั่นเสียงดังตังอีมาลุมบุฟังข้อไม่สนั่นคุณพยานไปแต่อยู่ห่างไกลอยากจะสายคือจังอายจีเจ็บเจ็บข้างหลังเนาะคักคักหลาย
หนามาบัว
จะจะขาดท่อนนี้ครับป้า ขอให้หนูซ้อมดีๆ
เอฟาโกรเอพลัสซีไบโอ
ดังตังว่าดังตังอีมาลุมบุฟัง
หมดหรือยังครับ
เสียงดังตังอีมาลุมบุฟังคนหนึ่งสนั่น บ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอบ่รู้ตัวน้องบ่ เจ้าผู้ต่อแต่ลอลอลอ เดี๋ยวเบิ่งคนห้องเสียงจัวจุดบังไฟแสนน้องได้ยืนของเย็นแล้วมันเพิ่นเพียงก้อนที่ฟ้า มันเสือบ่ไสัตว์ผู้สายอ่อนคำว่าจางสัตว์แม่น้ำทั้งห้าบอกสัญญาให้เอาคือ นาง
ขนาดเตยล่าแล้วยังสอบต่ออยู่นะสินะเขาเอานะ
เออ
เตยล่าลงมาแล้วยังสอบต่ออยู่นะ
ทานจักก่อน เออ เมื่อนี้เนาะเตยล่าลงมาแล้วเนี่ย
เตยล่ามาแล้วยังสอบเพลงต่ออีก ฟังเพลงใหม่
ใช้ทานจักก่อนแต่ในแต่ละคืน
เสียงดังต่ำดังต่ำดังต่ำกลัวดังต่ำนี่มาลุกบุบามคนวิ่งสนั่นเสียงดังต่ำนี่มาลุกบุบามคนวิ่งสนั่นผู้ฝ่ายานไปเด็กห่างก็เลยอยากสดใสเพื่อจังอายจีแสนใจเจ็บพักหลาย
ฟังเมโลดี้ฟังเมโลดี้ก่อนลูก ฟังเมโลดี้ด้วย
คือจังอายจูใส่ดับใจ
ค่ะ
คือจังอายจูใส่ตั้มใจ
ค่ะ
คือจังอายจูใส่ตั้มใจ
ค่ะ
คือจังอายจุดใส่ตั้มใจ
ค่ะ
คือจังอายจูใส่ตั้มใจ
ตั้มตั้ม
ตั้ม
ตั้งใจ
อ่า
ตั้มใจ
ฟังเมโลดี้ด้วย
เลิศ
เสียงดังต่ำดังต่ำ
ตัก
ดังต่ำกลัวดังต่ำที่มาลุกบุบามคนวิ่งสนั่นเสียงดังต่ำที่มาลุกบุบามคนวิ่งสนั่นลูกพยานไปแดกงานก็เลยอยากสดใสคือจังอายจุดใจ
<laughs>
เอาใหม่
เขาพูดสอเสือไม่ชัด
ซอเสือไม่ได้นะ
สอเสือสอเสือ
คือจังอายจุด
สอ
สอ
ใจตั้ม
เสือ
เสือ
ใจ
คือจังอายจุดใส่น้ำใจ
ฟังเมโลดี้ คือจังอายจุดใจตั้มใจช้าๆลูก
ตั้มตั้ม
คือจังอาย
ไม่ต้องไม่ต้องรีบ
คือจังอายจุดใส่น้ำใจ
จุดใจตั้มใจเออช้าๆลูก
บอยะเผา
คือจังอาย
คือจังอาย
เออช้าๆ
จุดใส่
เออ
คือจังอายจุดใส่น้ำใจ
จุดใจ เออช้าๆลูกไม่ต้องรีบคือจังอายจุดใจตั้มใจไม่ต้องรีบค่ะ
อ่า
พุ่งพยานไปเด็กผ่านก็เลยอยากสดใสคือจังอายจุดใส่น้ำใจ
ลักหายใจลูก ลักหายใจ
ค่ะ
บอ
เจ็บคักหลายนอกข้าคักหลายพี่ชายลืมน้องเรื่องของน้องนะครับบอกของเพิ่นพอกระเทินเดียวว่าให้นั่งเศร้าห่วงหา อยากสดใส
อ่า
คือจังอายจุดใส่น้ำ
ทับใจ
เจ็บคักหลายนอกข้าคักหลายพี่ชายลืมน้องเรื่องของน้องนะครับบอกของเพิ่นพ่อเพื่อนเดียวว่าให้นั่งเศร้า ห่วงหา
ไม่ต้องรีบนะลูก
เห็นบังไฟแสนตั้งขาซ้ำสองหนึ่งไป อยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปตามลม
ตั้งไฟเซนตั้งค่าสามสองหนึ่งไป
ลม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 ที่ฝ่าดัง
บ่ต้องเฝ้า จุจิ้วจะเป็นคนหอมเพลงเลยเมโลดี้ตลอดเออใจเย็นๆไม่ต้องเฝ้าลูก
เออ
ละละลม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 
ไม่ต้องเฝ้า
ละละลมลมลมละละลม
ละละลมลมลม
เออ
เฝ้า
ลมที่ฝ่าดังมา
ทมทม
ทมท ม
เออ
ละละลอยลอยไปตกบนใจให้อาย
เออ ลุกลม
ลักหายใจน้ำ
เออ
เที่ยวเอาเที่ยวจม
จะจมหลงคารม
ลงคา บอโซ
บ่สม
อย่าปิดจะปิด
เออ
เออ
บ่